สวัสดีครับ สวัสดีครับโดโด้กรุ๊ป เดี๋ยวเรามา ตั้งคลื่นความถี่ของไมค์ SOUNDVISION เอส ยู เก้าเก้าศูนย์ ดี นะครับ โดยใช้การ สแกนนะครับ การสแกนหาคลื่นที่ดีนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องไปที่นี่ การสแกนก่อนไปดูก่อนว่าตัวสแกนเนี่ยจะถูกถูกตั้งอยู่ที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ เราจะได้สแกนถูกนะครับ แต่เครื่องถ้าว่างๆเราก็ไปเริ่มตั้งไว้ได้เลยนะครับเรากดล็อกให้ไปอยู่ที่ความถี่กลางนะครับ กดล็อกให้สีเขียวเนี่ย เลื่อนให้กรอบสีเขียวเลื่อนไปครอบที่สแกนแล้วเรากดเข้าไป นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่า นะครับ กดดูนะครับ เครื่องจะถูก จุด auto scan เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกเก้าแปดจุดสามศูนย์ นะครับ วิธีการ การตั้ง ให้ไปที่จุดห้าศูนย์นะครับ ง่ายๆครับเรากดสแกนซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปที่ความถี่กลางไว้นะครับ ที่เราขณะที่เราไม่ได้ใช้งานเราควรจะตั้งไว้ที่ความถี่กลาง นะครับ จากนั้นสแกนนะครับ เราบิดขึ้นไปหนึ่งครั้งทางขวา นะครับ ความถี่มันจะเพิ่มไปขึ้นไปเป็น หกเก้าแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับดูนะครับกดให้ดูนะครับ เราจะไปหาความถี่กลางกันนะครับ ว่างๆก็ตั้งความถี่กลางไว้ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ครับเราบิดไปขึ้นไปความถี่ก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ให้รู้ว่าความถี่กลางมันจะอยู่ที่ หกเก้าแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างคลื่นสัญญาณที่จะมากวนคือฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นคลื่นจากโทรศัพท์มือถือ การจูนเราก็ต้องหลบนะหลบโดยการลงไปทางด้านซ้ายนะครับ เพราะฝั่งซ้ายนี่จะเป็นเรื่องของ ดิจิตอลทีวีช่อง สี่สิบแปด นะครับ อันนี้คือไมค์ช่องแรกนะครับ ซึ่งมีย่านความถี่อยู่ที่ หกเก้าสี่ ถึง เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ที่จะหลบ จำนวนมือถือที่มีขึ้นเยอะจากผู้ใช้ ทางฝั่งขวานะครับ เราก็กดล็อกก่อนนะครับ กดล็อก นะตอนนี้มันอยู่ที่สแกนอยู่แล้ว กดสแกนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราบิดไปทางไปฝั่งซ้ายนะครับ ไปฝั่งซ้ายปุ๊บนะครับเขาจะสแกนลงไปนะครับ คือจะหลบเจ้าจำนวนมือถือเยอะๆนี่ลงไปที่ ทีวีดิจิตอลนี่ขึ้นมาแล้วครับ ช่องที่เขาล็อกไว้ หกเก้าแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ เป็นช่องที่เราใช้ได้เล่นอยู่กลางๆเนี่ยความถี่กลางๆเนี่ยถ้าหลบไมค์กันแล้วก็หลบกลางๆนะครับ อยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเราบิดไปทางด้านซ้ายเนี่ยความถี่จะลดลงนะครับ มันจะสแกนลงไปด้านล่างนะครับตอนนี้ได้แล้วครับ อยู่ที่ หกเก้าเก้าจุดสองศูนย์ ถ้าเราบิดไปด้านขวาความถี่มันก็จะสแกนไปด้านบนนะครับแล้วก็ทำการล็อก สำคัญที่มาคุยกันวันนี้คือการถี่กลางที่ที่ หกเก้าแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตั้งใช้งานนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมก็ตั้งค่ากลางไว้แล้ว เราไปดูค่ากลางเนี่ยผมตั้งค่ากลางไว้แล้วในการจะ auto scan นะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ กดกดล็อกนะครับ กุญแจนะครับ ล็อกแล้วเราหมุนไปครับหมุนไปไปที่สแกนกดดูนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ กดดูอีกครั้งหนึ่ง นี่จะเป็นค่ากลางแล้วนะครับ ความถี่ระหว่าง อ่าเจ็ดสี่แปดถึงเจ็ดห้าแปดนะครับความถี่กลางก็คือ เจ็ดห้าสามจุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับบีทจากโทรศัพท์ ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายเรานะครับอันนี้ช่องที่สองฝั่งซ้ายเนี่ย จำนวนโทรศัพท์ในพื้นที่ใช้งานมันจะมีผลต่อการใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วฝั่งขวาตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เสาคลื่นความถี่นะครับที่ที่จะมีผล กับเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับเราพิจารณานะครับว่าตรงไหนให้ผลหรือไม่แต่ถ้าเราอยู่ตรงค่ากลางเนี่ยน่าจะเป็นค่าที่ดีที่จะไม่ถูกบีทจากทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราจะปรับใช้ก็เนี่ยอันนี้เป็นหลักแล้วก็ auto scan ก็เหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะหลบอะไรถ้าเราอยู่ใกล้เสาเราหลบเราจะหลบเสาแล้วก็ บิดการสแกนลงข้างล่างนะครับถ้าเราจะหลบจำนวนมือถือแล้วก็บิด ตัวปุ่มสแกนขึ้นไปด้านบนนะครับความถี่เขาจะสแกนไปด้านบนดูนะครับสมมุติว่าผมหลบความถี่จาก จำนวนมือถือที่มีเยอะในงานเพราะว่าคนใช้ในงานเยอะนะครับผมกดเลยนะครับกดล็อก ผมล็อกก่อนครับกระพริบแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่สแกนนะครับผมกดกดสแกนผมกดสแกนหนึ่งครั้งกระพริบแล้วนะครับแล้วผมบิดให้เขาสแกนหาความถี่นะครับ บิดหนีความถี่จาก จำนวนมือถือภายในงานนะครับถ้ามีถ้าสมมติว่ามีการกวนนะครับสมมติว่ามีการกวนนะครับเราขยับหนีนะครับ จาก ห้าสามจุดศูนย์ นะครับเขาก็จะขึ้นไปได้แล้วครับแล้วครับเอาล็อกแล้วโอเคนะครับการใช้ สำคัญก็เพียงแต่ว่าเราดูองค์ประกอบภายในงานว่าตรงนี้ถ้าเราอยู่ ใกล้เสาโทรศัพท์มือถือซึ่งจะมีผลแปรผันต่อไมค์แล้วก็หลบลงไปข้างล่าง การหลบข้างล่างก็ แต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องจำนวนมือถือภายในงานนะครับการหลบข้างล่างก็คือเรื่องการกดไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วก็การตั้งค่ากลางไว้นะครับ แล้วกดไปด้านซ้ายนะครับจาก เจ็ดห้าสามจุดหนึ่งศูนย์ ค่าก็จะต้องลดลงนะครับเรากดตึ๊บมันก็จะต้องลงมาที่เจ็ดห้าสามเพราะว่าตรงนี้ไม่มีขึ้นเลย เจ็ดห้าสามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วเราดูเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ นะครับง่ายๆนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นความรู้ต่อจาก อี พี หนึ่งนะครับการจูนทั้งสองช่องนะครับ ให้ไปตั้งที่ย่านความถี่กลางแล้วก็ใช้งานนะครับ ย่านความถี่กลางทั้งสองย่านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ และแนะนำอีกนิดนึงนะครับการตั้งการใช้งานผมจะแปะลิงก์นะครับแจ้งเกี่ยวกับตาราง ดิจิตอลทีวีดูนะครับว่าจังหวัดใดมีทีวีช่อง สี่สิบแปด นะครับเราจะได้ใช้ประกอบในเรื่องการทำงานนะครับ สำคัญที่ตรงกลางครับคำนึงถึงจำนวนมือถือนะครับ โอเคนะครับยึดค่ากลางไว้นะครับพยายามตั้งค่ากลางของ เจ้าไมค์เรานะครับผมสรุปอย่างนี้นะครับ ในเรื่องการทำ auto scan นะครับก็คือเราไปเริ่มตั้งค่าความถี่กลางไว้ทั้งสองช่องนะครับแรกนะครับช่องแรกย่านความถี่ หกเก้าสี่ถึงเจ็ดสามศูนย์ ความถี่กลางอยู่ที่ ความถี่กลางอยู่ที่ หกเก้าแปดจุดห้าศูนย์ นะครับช่องที่สองนะครับช่องที่สองนะครับช่องที่สอง อ่าเนี่ยช่องที่สองนะครับย่านความถี่ครับ เจ็ดสี่แปดถึงเจ็ดห้าแปดนะครับความถี่กลางเขาจะอยู่ที่ เจ็ดห้าสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แนะนำว่าเรามาพูดถึงเรื่องความถี่กลางในการใช้งานนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ